หลังอีกเย้ย
โอ้
มันอยู่มันอยู่บ้านผม
รับยา
ตัวสองตัว
มันขึ้นบนบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มีบนหลังเขาตัวนึง
Watch out! Watch out!
เขาลงตัวหนึ่งไหมน่ะโอ้มีตัวนี้ด้วยโอ้ยไม่ได้แดกเลยล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูไม่ยิงวะเนี่ย
<laughs>
กูอยากรู้ว่าทำไมกูเป็นอะไรเนี่ยเออเหี้ย
สองตัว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 
พี่เป็นอะไร
ยิงไม่ได้เลยเป็นอะไรเออเป็นอะไรไม่ยิงแทนที่จะยิงปกติจะยิงได้หรือเป็นยังไง
โอเค พี่ลืมยิงหรือเปล่า
ไม่รู้กดปุ่มไหนก็ไม่รู้
ข้างหลังเหรอ อ๋อเจอตัวแล้ว
ข้างหน้านี่แหละ
อ๋อมันอยู่ข้างบน
อยากอยู่ข้างหลังใช่ไหมอยู่บนอยู่บนเดี๋ยวอ้อมหลังให้
Watch out! Watch out!
อาจ้าเอตัวเอง
กำลังจะเฟี้ยงเลย
เฮ้ยกูเป็นอะไรเนี่ยสั่นทั้งตัวเลย
We're the best.
ยิงไม่ได้เลยนะ
We're the best.
รอดมาได้ไงเนี่ย
<laughs>
เด็กเหี้ย
ยิงคนไม่ได้ยิงโล่
แม่ง
ทุลักทุเลมาก รอดมาได้ยังไง
เอออื้อหือน้ำได้เก้าตัวน้ำชาได้เก้าตัวโอ้น้ำรำได้เก้าตัวน้ำชาได้เจ็ดตัวพี่ได้ไข่โล่